ยินดีต้อนรับสู่กระแสข่าวดัง หนุ่ม กรรชัยเตือนสติลีน่าจังเปรียบเทียบเจ็บ ถึงกับลั่นก็แค่ไปหาหมอ จากกรณีประเด็นดราม่าร้อนแรง แพรรี่ไพรวัลย์ที่โดนลีน่าจังดึงวิกผมกลางไลฟ์สด หลังไปร่วมถ่ายรายการที่บ้านของมดดำคชาภา งานนี้ทำเอาแพรรี่โกรธจริง พร้อมซัดเดือดถึงมารยาทที่ต่ำทราม ซึ่งต่อมาลีน่าจังออกมาชี้แจงว่าเป็นการแสดงและขอโทษแพรรี่แล้ว แต่ก็ยังไม่วายด่ากลับแบบไม่ยั้ง และเจ้าตัวก็ยังเดินหน้าฟ้องร้องแพรรี่อีก ที่ด่ากราดตนผ่านโซเชียล ล่าสุดหนุ่ม กรรชัยได้พูดประโยคประเด็นในรายการข่าวใส่ไข่ โดยด้านหนุ่ม กรรชัยแสดงความคิดเห็นต่อเรื่องนี้ว่า หลังจากอัดคลิปแล้ววันถัดมาแกก็ยังด่า พอด่าเสร็จปุ๊บ คุณก็ปล่อยคลิปนั้นออกไปว่าขอโทษ ก็ไม่จบ ก็ยังด่าต่อ ล่าสุดไปแจ้งความ ผมไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่ผมขออนุญาตพูดแบบนี้นะ พี่ลีน่า สิ่งที่พี่ทำ อันนี้มันไม่ควรอยู่แล้ว พี่จะเอาแพรรี่มาเปรียบเทียบกับผม หรือเอาผมไปเปรียบเทียบกับแพรรี่ก็ไม่ได้ เพราะเราอยู่ในคนละบริบทกัน ในมุมผม ผมถูกว่าไหม ผมก็ถูกว่านะ เพียงแต่ผมมีวิธีจัดการตัวเอง ไม่ได้ไปให้ค่า กับแพรรี่ก็ไม่เหมือนกัน เขาเป็น แอล จี บี ที คิว ที่ใส่วิกเขาอยู่หน้าจอ ที่พี่บอกคนนั้นคนนี้ยังทำได้ คือมันแล้วแต่บุคคล พี่ลีน่าอาจจะมองว่าเป็นเรื่องเล็ก แต่เป็นเรื่องใหญ่สำหรับแพรรี่ และเรื่องใหญ่ของพี่อาจจะเป็นเรื่องเล็กสำหรับคนอื่นเหมือนตอนนี้ ที่พี่บอกว่าเส้นเลือดในสมองแตกจะตาย ปัญหาพี่มันใหญ่มาก แต่เชื่อไหมสังคมมองเป็นเรื่องเล็กมากเลย พี่ก็แค่ไปหาหมอ จะมานั่งบ่นอะไร ถ้าพี่ไปใช้อย่างนี้ มันไม่ถูกเรื่อง ผมพูดไปอย่างนี้ไม่รู้เขาจะมาด่าผมหรือเปล่า เพราะมันเป็นข้อเท็จจริง ขอบคุณสยามนิวค่ะ